สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว คลิปนี้บ่มีหยังหลาย กินให้พี่น้องเบิ่งก่อน
มีตัวบ่มีกันเลย
ก๋วยเตี๋ยวกับข้าวโพดครับ กินหมดไปฝักหนึ่งแล้ว
สวัสดีครับ
หิวข้าว กินข้าวให้พี่น้องเบิ่ง กินข้าวนะ
เรื่องครับ
ขนมไทยครับ
ขนมจีนครับ
อยู่จีนบ่มีเด้นี่เชื่อบ่
ตลกแหละ ตลกแหละ
<laughs>
มันต้องกิน
อีหลี อยู่จีนบ่มีเด้
ไอ้ต้องกินอีหยังก่อน
ฮะ
ครับผม
นั่น
ใครเว้าพื้นใครวะ
มาครับพี่น้อง
แรกแล้ว
บะหมี่เหลือง
ส่งงาน
หมี่เหลือง
ตัวใส่คำบ่ถืก
บะหมี่
บ่ถืก อันนี้บะหมี่ถืก
เออ ก็
แต่เหลืองตัวใส่เสียงบ่ถืก
บะหมี่เหลียง
แม่น เออ นี่ถูกต้อง
<laughs>
บะหมี่เหลียง
บะหมี่เหลียง เนื้อเปื่อย แม่นบ่
เปีย เปีย
ก็เนื้อเปื่อย
เออ
น้ำขุ่น
สองละ นับ 1 ฮอด 10 ดู
ฮะ
ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวหาเพิ่นบ่บอก
หนึ่ง สอง
อันตัวต้องบอกเลข 8 ดู
แปด แปด
บ่แม่นละ ต้องแปด
เอา โห แหน่เมาเลย บะหมี่เหลียงครับ เนื้อเปื่อย แล้วก็น้ำขุ่นนะครับ
เนื้อเปื่อย ขยะติดเซล
พี่น้อง
กินเย็นก็กินร้อนก็กินหลายแต่ว่ามันเลย
ถั่วปงครับพี่น้อง
ฮะ
ถั่วปง
คือหยังวะ
ถั่วงอกขึ้น
นำบ่ทันเลยว่ะ
ถั่วปง ขึ้นได้จังใดวะ
แซ่บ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 
ยังไม่ได้กิน
คือเอาดิ จินตนาการก่อน โอ้ คือบ่เปิดรถหน้ารถเลยว่ะ โอ้ อยากเพิ่นสิไปตั้งไว้ใกล้เวทีเนาะ โอ้
แล้วเขาเต้นเลยเนาะ
เบิ่งมากี่คันเลย งานไกล
16 กุมภานี้อย่าลืมครับ เจอกันครับพี่น้องครับ พ้อกันครับ อยู่ที่อำเภอขุนหาญ เดี๋ยวผมแจ้งถึงผมจำที่บ่ได้ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ แม่นุชหัวแต่แจ้งมาตอน 4 โมง
เรื่อง
งานรับเชิญครับ นะครับ16 กุมภานะครับ อยู่ที่งานแห่พระพุทธรูปวัดห้วยบุรพานะครับตำบลห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับรับเชิญตั๋นอรรถพล รถแห่ครับเป็นรถแห่ทาง ตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปครับพี่น้อง
รถแห่วงเฮานี่บ่
บ่เป็นทีมงานเขาเจ้าจ้าง มา แล้วก็รับเชิญตั๋นอรรถพลไปครับ เพิ่นก็แจ้ง จ้าง แจ้งเอ้ยติดต่อเขาทางแม่นุชนะครับแม่นุชก็แจ้งผมมาว่าวันที่16มีงานเข้า นะครับ แล้วก็ยามแลงเราก็สิไปต่อวงใหญ่กันที่อำเภอปางกูนะครับ
ใกล้ๆกันละ
ใกล้ๆกันครับ
ย่างไปกับฮอด
ไปย่างกันย่างผมบ่ย่าง <laughs> มื้อนี้กินอะไรแท้
หืม
คือกินอะไรแท้
น้ำหนักลง2 กิโล
เอ้า เป็นหยังหามันลดบ่เดี๋ยวนี้
ชุดมันสิรวม
ไปพอดียันชุดรวม <laughs> จักสิกินหยังกัน กระปุ้น ก๋วยเตี๋ยว โอ้ หลวมจั่งใดมื้อนั้นรูดซิปว่ามันสิขาด
รวมกันรวมโล
<laughs>
แต่สิเอาหยังมาอ้างเนาะสู ลงคลิปก่อนลงคลิปก่อน ลงคลิปบ่ครบ
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว หมดแล้วเด้อครับพี่น้อง ย่านเพิ่นบ่เชื่อนะ เราก็สิมากินข้าวโพดต่อ พ้อกันนะครับพี่น้องครับแลงนี้ครับ อยู่วัดหนองปือ
คือได้บอกเขาเจ้า
ตำบลสระแก้ว ตำบลสระแก้วครับ บ่แม่นตำบลท่าแยก ตำบลสระแก้ว วัดหนองปือ ตำบลสระแก้ว
ตำบลสระแก้ว
อำเภอเมือง มันอำเภอเมืองคือกันเด้เขาต้องบอก
บ่มี ว่าผู้ใดสิไปตำบลอิหยังก่อน
แต่เฮาไปมาแล้ว <laughs> อย่าหลงไปคือผมเด้พี่น้อง
แต่พี่บ้าล่ะไปทาง
<coughs> บางเว้นมีพี่บ้าสองคนก็คือเราเลย
ไปเบียร์ก็ไปตัว
ไม่หรอกเห็นเขาว่า <laughs> ตำบลสระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้ว พ้อกันครับแลงนี้ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพล OFFICIAL สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ วัดหนองปือ ตำบลสระแก้ว ตำบลสระแก้ว <laughs> ย้ำ ย่านพี่น้องไปท่าแยกซะดอกหวา <laughs> บ๊ายบายครับ